นะครับยินดีต้อนรับสู่ The Fat Creative YouTube Channel นะฮะ นี้เราก็อยู่กันที่ รสดีเด็ด ถนนบรรทัดทอง ฮะ วันนี้กินอะไรครับคุณเชฟตาล่ะ
นี่เป็น เนื้อ dry age
อะไรนะ
ผัดกับ เนื้อ dry age
เนื้อไดเอจ
dry age
<laughs> น้ำลายพุ่งนะครับเมื่อกี้
ผัดกับกัญชา
กะเพรา อืม
กัญชากัญชา
กัญชาเหรอ
อืม
โอ้โหเรากินแล้วเป็นไงครับหัวเราะเลยไหมฮะ
กลับไปแล้วเนี่ย
<laughs> ยัง
อ๋อยังยัง
อืม อร่อยไหมฮะกลมกล่อมไหม
นี่กลับไปเล่นเกมวันนี้ก็คือ หัวเราะเลยหัวเราะทั้งวัน
อืมโอ้แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
ก็ กะเพรา
กะเพราทั่วไปกะเพราเนื้อแต่ว่าใส่กัญชา
ใช่ ใช่อ่าไม่เป็นกิมมิคนิดนึง
อ๋อ
ราคาก็ถือว่าโอเคโอเค
ประมาณร้อยกว่าบาท ถือว่า จับจองได้นะฮะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
แนะนำนิดหนึ่ง
หมูชาชูครับแล้วก็ที่ไปเอาไปตุ๋นกับน้ำซุปเนี่ยเกือบสามสิบสองชั่วโมง
โอ้นานงั้นเลยเหรอ
แล้วก็
ก็คือ
เอามาเผาไฟใช่
วันกว่า
ไม่รู้อันนี้พูดเล่น
ๆอ๋อ นะแต่น่ากินนะเป็นเนื้อหรือหมูนะ
หมูหมู
อ๋อเป็นหมูนะ
แล้วก็เผาไฟ เพื่อให้มีความหอม
อืม นี่ก็เป็นเมนูหมูสเต๊ะ
เอาจริง
สวยงามนะร้อยกว่าบาทถือว่าไม่แพง
มันไม่เห็นราคา
อืมแล้วก็อันนี้เป็น เนื้อ อะไรวะอาบน้ำเนื้อนะฮะแล้วก็ไข่เป็ด
เอออาบน้ำเนื้อเออ
เอออาบน้ำเนื้อ
เขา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 บอกให้กินเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวมาลองกัน
ใช่ไหม
รสดีเด็ดนะฮะถนนบรรทัดทอง จอดรถยากนิดนึงแต่ว่าก็พยายามนิดนึงเมื่อกี้เราก็ หนีการตรวจจับจากตำรวจมา
อืมพอดีเลย
ฮะพอดีมากตรงจังหวะ มันได้นะดีกว่าเราเราต้องไปเสียตังค์ให้ตำรวจ เราก็เลยมาจอดอีกที่หนึ่งเป็นคล้ายๆเหมือนที่ ที่จอดโกคาร์ทนะฮะ ก็ สะดวกหน่อย แวะมาลองกันได้ครับ รสดีเด็ด ถนนบรรทัดทองแยกตรงแยกสี่แยกเลย โอเคเดี๋ยวนี้เราไปกินก่อน Peace out.